อยู่น้ำกันสองคน ลูกผู้ใหญ่ผู้น้อยหวังสิเพิงผู้ใหญ่กับบ่ได้หวังสิเพิงผู้น้อยกับบ่ได้บันตานย่อๆบัดสุดท้ายแล้วเพิงบ่ได้จักคนพี่น้องแม่กับป่วย ลูกผู้ใหญ่กับบ่ดี ลูกผู้น้อยกับบ่ดี
เฮ้ยลูกผู้น้อยเป็นกระเทย
บัด โอ้ย
โอ้
ไผล่ะผู้น้อย
สุดท้ายลูกเต่าแต่ละคนสำนึกผิดได้ตอนที่พ่อแม่บ่อยู่บนโลกแล้ว นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้ใดมีพ่อมีแม่อยู่บ้านซ้ำมีพระประธานองค์ใหญ่เด้อแม่เด้อขันพ่อแม่เฮาบ่อิ่มบ่เต็มอย่าเฝ้าไปหาเลี้ยงหมู่เลี้ยงพวก มีพ่อมีแม่เฮ็ดดีกับพ่อกับแม่ไว้มันบ่มีคำว่าจนไปหนาครับสิมีแต่คำว่าเจริญไปหนาเด้อสุขุสุคน นี่คือนิทานลำเลียงต่อก่อนของเฮาฝากพ่อแม่พี่น้องในฤดูกาลที่3มาอีกจากวงหนึ่งเนี่ยได้พี่น้องเด้อครับ
ครับขอบพระคุณหลายๆครับขอบคุณทางคณะกรรมการเด้อพอผู้ใหญ่พอกำนันนะครับพี่น้องเช่าบ้านพยุงโศกพี่น้องเช่าจังหวัดสุรินทร์นะครับขอบคุณผู้รักษาการรักษางานขอบคุณแม่ค้าแม่ขายนะครับโดยเฉพาะมื้อนี้ขอบคุณพี่น้องด้านหน้าเวทีสุกูสุคนเด้อครับขอบคุณพี่น้องที่เบิ่งในไลฟ์สดกลุ่มปิด ที่อยู่ทั้งบ้านพร้อม
ครับผม
นะครับผิดพลาดประการใดก็ขอประทานอภัย
ครับ
หวังว่าโอกาสหน้าฟ้าไม่คงสิได้ ย้อนลอยถอยหลัง
ย้อนร้อยถอยหลังครับผม
นะครับมา
มาหาพี่น้อง
รับใส่พี่น้องอีกรอบนึง
อำเภอปราสาทอีกครั้งหนึ่งนะครับ
แมนครับผมเอาก่อนสิเตยเงี้ยวๆ
ครับ
สัมพังล่อพระเอกนางเอกสับหนาสับตาให้น้องหมิงเพราะท่านได้เฒ่าได้เนี่ยพี่น้องอายุ19
ครับผม
ปีล่ำรองล่ำล่าพี่น้อง
ขอบคุณทีมงานไลฟ์สด
โอ้
แม่
ขอบคุณทีมงานไลฟ์สดอินดี้สมายด้วยนะครับภาพสวยมื้อนี้ขัดแดดจักหน่อยเสียงหายไปหน่อยหนึ่งนะครับผิดพลาดทั้งเทคนิค
ครับ ครับผม ครับ
สัญญาณบ่ปานไหนเนาะ
ครับ
แต่โทรศัพท์ผมก็ยังใส่บ่ได้เบิดมือ
เป็นมือครับ
อ้อย
เอา ผู้ใดเก็บทอง
โอ้ย
เช ลบไปอีดำดง
โอ้ย โอ้ย ลาว่าโอ้ยละหลายชั่วโมงว่าได้เวลาไหล ดอกมาถึงว่าสิดึงเวลาคืน เวลาคืนให้ลืมเกินจักสิบเท่า ละอยากเนานำจักสิบมือสวรรค์คือสิตั้งเที่ยง แต่ว่าสวรรค์เบียงบ่อำนวยทรงให้บ่ทันได้ดอกห่างเหินละทางบ่ไก่โคกบ่ยืนสิวิ่งแลนคืนมาหา คืนมากินปูป่าห่วมพาดอกทั้งเพียละคืนมานอนเฮือนเยาเสาเฮือนเกยกินข้าวไม่ อุ้ยดีนัวผมศรชัยพร้อมหัวหน้าแม่นจักรพันธ์ดอกแม่ใหญ่อยากมาเป็นลูกเจ้าซ้ำพ่อผู้เพิ่นงามและอยากมาเป็นพี่น้องกับหน้าบ่าวเอาอา เป็นหลานตาหลานยาย หลานยายไปทางดอกเงินกำและเป็นสเหยเกยแก้วเป็นเครือแก้วย่านขาดก่อน ละคืดยากดี ยามตะเวนอ่อนๆสิไปยืนที่ลี่เอามือสีใส่ผู้ใดละหนาวหัวลมพัดไม่เปลี่ยนไปใบปิวคือหัวใจเบาหมอลำ คือหัวใจสาวหมอลำสิโลนนำในยามนี้ละคืดยากดี ยามเมฆาไหลช่ำช่ำ ฝนตกลิ้นซ้ำซ้ำอยู่ทางกำบานชายอยู่ โอ้ย นอละคือหัวใจเบาหมอลำมันสิไหลเปียกหมูขานิ่งสู่ผู้อยู่ไกล ละใจเอ้ยใจ บ่าวหมอลำสาวหมอลำนี่มันหล่น ตกอยู่บนสนามหญ้าถ้าพบเห็น อย่าเหยียบย่ำให้ชอกช้ำแสนลำเค็ญ สาวใดเห็นให้เก็บเอาอย่าเผาไฟ เก็บมาสาคืนเจ้าของให้พี่เธอ จะประเสริฐเป็นหญิงงามกว่าใครไหน จะมอบใจมอบกายเป็นรางวัล ใจเพ้อฝันแสนลำบากจะจากไกล โอ้ยแม่นเสียอะไรโอ้โสตายดินเดวเดวถึงเวลาคักแล้วสิร้อยกะบ่ไหวละสาธุเด้อ ละสาธุเด้อผู้อยู่ไกลอยู่ไกลที่มาซอยกันทำบุญ ขอให้บุญที่เฮาทำจองนำไม่มาพอ ละคันมีงานปีหน้า ละคันมีงานมือหน้า มือสิมาไปจ้างไม่ เด้อพ่อเด้อ เด้อแม่เด้อ จ้างทีมงาน หมอลำดีขวัญใจแฟนนำทีมงานโดยหัวหน้าแม่นจักรพันธ์ดอกเมียใหญ่ ขอลาสุม พี่น้องสิขึ้นบ้าน แม่นก้าวลาเนื้อแฟนแฟนโอ้ย โอ้ยนอโอ้ยนอโอ้ ขอลา แล้ว ครับผมลำลองลำลาจบแล้วครับผมบัดที่นี่ครับกสินำภาพพ่อแม่พี่น้องเฮาพบพอกันกับเม็ดเล่เงาเงาช่วงสุดท้ายเนาะครับหัวหน้าส่งทางส่งท้ายพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาครับผม
เอาผลงานก่อนลองก่อนรับแรกครับฝากตอนพี่ตอนนอกพี่